ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยา การรักษาพระนครต่อสู้ข้าศึกครั้งนี้ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้พญารามเป็นผู้บัญชาการทั่วไป ส่วนพนักงานรักษาหน้าที่นั้น ข้างด้านตะวันออกเป็นด้านสำคัญ เพราะคูเมืองยังแคบ เป็นทางที่ข้าศึกจะเข้าได้ง่ายกว่าทางอื่น ให้พญากลาโหม พญาพลเทพ พระมหาเทพ เป็นนายกองพล3กอง และให้ผู้ว่าราชการหัวเมืองมณฑลราชธานี ซึ่งเกณฑ์เข้ามาช่วยต่อสู้ข้าศึกเข้าสมทบ ประจำรักษาแต่ประตูหอรัตนชัยลงไปจนเกาะแก้ว ด้านใต้อันเป็นบ้านจีนและแขกฝรั่ง ให้พญาคลังเป็นนายกองพลรักษาแต่เกาะแก้ว ในพงศาวดารพม่าว่าเมื่อกองทัพหงสาวดีเข้ามาตั้งล้อมกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระเจ้าหงสาวดีเรียกแม่ทัพทั้งปวงมาประชุมปรึกษาการที่จะตีกรุงศรีอยุธยา พระมหาอุปราชาเห็นว่ากองทัพที่ยกมามีมาก ควรจะเข้าตีหักเอาพระนครให้พร้อมกันทุกด้านทีเดียว เพราะช้าวันไปจะเกิดความลำบากด้วยเรื่องเสบียงอาหาร อีกประการหนึ่ง ถ้าช้าไปถึงฤดูฝนก็จะทำการไม่ถนัด จึงเห็นว่าควรจะรีบเข้าระดมตีเอากรุงศรีอยุธยาเสียให้โดยเร็ว พระเจ้าหงสาวดีไม่เห็นชอบด้วยว่ากรุงศรีอยุธยามีแม่น้ำล้อมเป็นที่คับขันมั่นคงไม่เหมือนเมืองอื่น แล้วการที่ไทยจัดการป้องกันบ้านเมืองก็ตระเตรียมไว้เป็นสามารถ ถึงคนน้อยก็อาจสู้คนมากได้ ถ้ายกเข้าตีพร้อมกันทุกด้านดังว่าจะเสียลี้พลล้มตายเป็นอันมาก ถ้าฉวยตีไม่ได้ดังคาดก็จะพากันเสียทีข้าศึกทุกทัพ จำจะต้องคิดอ่านตีกรุงศรีอยุธยาโดยวิธีถึงจะช้าวันไป ก็อย่าให้มีท่าทางที่จะเสียทีข้าศึกจึงจะชอบ จึงกะการให้เข้าตีพระนครแต่ข้างตะวันออกด้านเดียว ด้วยคูเมืองแคบดังกล่าวมาแล้ว ด้านอื่นเป็นแต่ให้ล้อมไว้ให้มั่นคง พระเจ้าหงสาวดีจึงย้ายค่ายหลวงมาตั้งที่ใกล้วัดมเหยงข้างด้านตะวันออก ให้กองทัพพระมหาธรรมราชาไปเที่ยวตัดต้นตาลส่งมาให้มาก แล้วให้พระมหาอุปราชาเป็นผู้อำนวยการตีพระนคร ให้ตั้งค่ายแนวแรกห่างคูเมืองออกไปประมาณ30 เส้น อาศัยค่ายนั้นจัดเตรียมการพร้อมแล้วให้ลุกเข้ามาตั้งค่ายอีกแนวหนึ่งห่างค่ายเก่าเข้ามาประมาณ10 เส้น ขุดดินทำสนามเพาะถมเชิงเทินแล้วเอาไม้ตาลปักลายเป็นเสาระเนียดกันปืนที่ยิงมาจากกรุงศรีอยุธยา พวกหงสาวดีที่เข้ามาตั้งค่ายถูกชาวพระนครเอาปืนใหญ่ยิงล้มตายเป็นอันมาก จะเข้ามาทำการกลางวันไม่ได้ ต้องลอบเข้ามาตั้งค่ายต่อเวลากลางคืน เจ้าหน้าที่ในพระนครก็แต่งกองอาสาออกทะลวงฟันสู้รบกันไม่ได้ขาด พระเจ้าหงสาวดีต้องให้ไพร่พลมาเพิ่มเติมอีกเป็นอันมาก จึงตั้งค่ายแนวที่2ลงได้ ครั้นทำค่ายแนวที่2มั่นคงแล้ว ก็ให้ลุกเข้ามาตั้งค่ายแนวที่3ถึงคูเมือง ตอนนี้ใกล้ค่ายไทยค่ายไทยยิงได้ถนัดยิงถูกพวกหงสาวดีล้มตายลงมากกว่าแต่ก่อน ต้องขุดอุโมงค์เดินบางตัวเข้ามาเป็นหลายสายครั้นใกล้ลำน้ำแล้วจึงขุดอุโมงค์แล่นหากันตามแนวค่าย ทำการแต่ในเวลากลางคืนพยายามอยู่กว่า2 เดือนจึงเข้ามาตั้งค่ายแนวที่3ได้ถึงคูเมืองแต่ก็มาติดอยู่เพียงนั้นด้วยพวกชาวพระนครยังรักษาหน้าที่อย่างเข้มแข็ง พวกหงสาวดีจะข้ามคูเมืองเข้ามาก็ถูกไทยยิงล้มตายต้องถอยกลับออกไปหลายคราวข้ามเข้ามาไม่ได้พระเจ้าหงสาวดีจึงให้กองเรือ อ้อมลงมาทางตะพานเผาเข้ามาออกบางไทรลงมาตั้งตรวจตรารักษาลำน้ำแต่เมืองธนบุรีเมืองนนทบุรีขึ้นมากักเรือมิให้ขึ้นมาช่วยที่กรุงศรีอยุธยาได้ ทางโน้นให้ระดมคนเข้าถมคูทำทางข้ามเข้ามาตีพระนคร ให้แบ่งหน้าที่กันเป็น3ตอนตอนข้างใต้ให้กองทัพพระมหาอุปราชาถมคูทำทางเข้ามาตรงเกาะแก้วทางหนึ่งตอนกลางให้พระเจ้าแปรคุมพลทำทางข้ามคูเข้ามาที่วัดจันทร์ตรงบางเอียนทางหนึ่งตอนเหนือให้กองทัพพระเจ้าอังวะถมคูทำทางเข้ามาตรงสะพานเกลืออีกทางหนึ่ง พระเจ้าหงสาวดีคาดโทษว่าถ้าด่านไหนทำไม่สำเร็จจะเอาโทษแม่ทัพถึงชีวิต พระมหาอุปราชาพระเจ้าอังวะพระเจ้าแปรต่างเกรงพระราชอาญาก็ให้เอาไม้ตาลทำทุบทูพอบางตัวไพร่พลแล้วรีบเร่งขับต้อนเข้ามาถมคลองชาวพระนครเอาปืนยิงตายเสียมากกว่ามากพวกหงสาวดีก็ยังขับกันหนุนเนื่องเข้ามา คนข้างหน้าตายลงคนข้างหลังก็เอาดินถมทับศพมาด้วยความกลัวพระอาญาของพระเจ้าหงสาวดีเป็นกำลัง ในขณะนี้เผอิญสมเด็จพระมหาจักรพรรดิประชวรสวรรคตชาวพระนครก็มีความว้าเหว่พญารามพญากลาโหมและพระมหาเทพเห็นว่าไพร่พลพากันย่อท้อจะรักษาค่ายริมคูเมืองไว้ไม่ได้จึงให้กองทัพถอยมาตั้งค่ายอีกแนวหนึ่งข้างในพระนครเอากำแพงเมืองเป็นแนวหน้าต่อสู้ข้าศึก พระเจ้าหงสาวดีเห็นได้ทีก็ให้ขับพลเข้าตีพระนครทางด้านตะวันออกพร้อมกันข้าศึกเข้าเมืองได้ที่ตรงเกาะแก้วแต่พระมหาเทพผู้เป็นนายด่านตรงนั้นเข้มแข็งในการศึกเอาค่ายแนวในเมืองที่ทำขึ้นมาใหม่เป็นที่มั่นต่อสู้รับข้าศึกไว้อยู่พวกหงสาวดีล้มตายลงเป็นอันมากจะตีหักเอาพระนครไม่ได้ก็ต้องถอยข้ามคูกลับออกไป พระเจ้าหงสาวดีพยายามตีกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่เดือนอ้ายปีมะโรงจนถึงเดือน5ปีมะเสงปีพุทธศักราช 2112 ยังไม่ได้พระนครก็ทรงพระวิตกเพราะใกล้จะถึงฤดูฝน จึงปรึกษาพระมหาธรรมราชาว่าจะทำอย่างไรจึงจะให้เสร็จศึกโดยเร็วพระมหาธรรมราชาทูลว่าการศึกต่อสู้รักษาพระนครนั้นพญารามเป็นตัวสำคัญอยู่คนเดียวถ้าได้ตัวพญารามมาเสียแล้วก็เห็นจะได้พระนครโดยง่าย พระมหาธรรมราชาจึงรับอาสาแล้วมีหนังสือลับให้ข้าหลวงเดิมถือเข้ามาถวายพระวิสุทธิกษัตรีว่าศึกหงสาวดีเข้ามาประชิดติดพระนครถึงเพียงนี้แล้วไม่พอที่สมเด็จพระมหินทราธิราชจะดื้อดึงต่อสู้ให้ผู้คนล้มตายต่อไป ควรจะให้มาเป็นไมตรีกับพระเจ้าหงสาวดีเสียโดยดีเหตุการณ์ทั้งปวงที่ได้เป็นมานั้นพระเจ้าหงสาวดีก็รับสั่งอยู่ว่าเป็นเพราะพญารามคนเดียวยุยงให้พี่น้องแตกร้าวกันขึ้นถ้าสมเด็จพระมหินส่งตัวพญารามออกมาถวายเสียพระเจ้าหงสาวดีก็คงจะยอมเป็นไมตรีเหมือนอย่างก่อน พระวิสุทธิกษัตรีนั้นนำหนังสือไปถวายสมเด็จพระมหิน สมเด็จพระมหินจึงให้ข้าราชการทั้งปวงปรึกษากันว่าควรจะทำประการใดในขณะนั้นข้าราชการทั้งปวงเห็นว่าการต่อสู้ป้องกันพระนครเสียเปรียบข้าศึกมากนักก็พากันย่อท้อแม้ตัวพระยารามเองก็สิ้นความคิดที่จะต่อสู้อย่างไรต่อไป จึงเห็นพร้อมกันโดยมากว่าควรจะขอเป็นไมตรีกับพระเจ้าหงสาวดีตามที่พระมหาธรรมราชาแนะนำเข้ามา สมเด็จพระมหินจึงอาราธนาสมเด็จพระสังฆราชให้ออกไปเจรจาขอเป็นไมตรีกับพระเจ้าหงสาวดีและให้ข้าราชการผู้ใหญ่พาตัวพระยารามออกไปถวายพระเจ้าหงสาวดีด้วย พระเจ้าหงสาวดีให้รับตัวพระยารามไว้แล้วจึงให้แม่ทัพทั้งปวงประชุมปรึกษากันว่าควรจะเป็นไมตรีกับสมเด็จพระมหินหรือประการใดแม่ทัพทั้งปวงทูลว่ากรุงศรีอยุธยาเหมือนอยู่ในเงื้อมือของเราแล้วที่จะยอมเป็นไมตรีก็หาควรไม่พระเจ้าหงสาวดีจึงมีรับสั่งแก่ทูตว่าถ้าสมเด็จพระมหินจะใคร่ให้เลิกสงครามก็ต้องรับแพ้ยอมเป็นเฉลยอย่ามีข้อความขอร้องอย่างหนึ่งอย่างไรจึงจะยอม ทูตนำความกลับมาเข้ามาทูลสมเด็จพระมหินก็มีรับสั่งให้ปรึกษาข้าราชการเหมือนหนหลังคราวนี้ข้าราชการทั้งปวงเห็นแน่แก่ใจว่าพระเจ้าหงสาวดีหมายจะเทครัวเอาชาวกรุงศรีอยุธยาไปเป็นเฉลยต่างก็โกรธแค้นพากันมีมานะทูลอาสาสมเด็จพระมหินจะต่อสู้ศึกหงสาวดีต่อไปเพราะเห็นว่ายังไม่ช้าเท่าใดก็จะถึงฤดูน้ำหลากหากพระเจ้าหงสาวดีจะต้องเลิกทัพกลับไปขออย่าเพิ่งยอมแพ้แก่พระเจ้าหงสาวดี สมเด็จพระมหินทรงเห็นชอบด้วยก็บัญชาการตามจึงให้ตรวจตาป้องกันพระนครให้กวดขันยิ่งขึ้นหาออกไปยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าหงสาวดีไม่ ในขณะนั้นพระชัยเชษฐากรุงศรีสัตนาคณหุตยกกองทัพลงมาเมืองเพชรบูรณ์หมายจะมาช่วยกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีทราบความจึงปรึกษากับพระมหาธรรมราชาแล้วคิดกลอุบายเกลี้ยกล่อมพระยารามให้แต่งเป็นสุภาอักษรกรุงศรีอยุธยา ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีมีชัยชนะกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตแล้วให้เข้าระดมตีกรุงศรีอยุธยาอีกหลายครั้งก็เข้าเมืองไม่ได้ด้วยในตอนนั้นข้างในกรุงศรีอยุธยาข้าราชการทั้งปวงพร้อมใจกันต่อสู้เป็นสามารถพระมหาธรรมราชารับอาสาเข้ามาเจรจาความกับชาวพระนคร ประสงค์จะเกลี้ยกล่อมให้ยอมแพ้โดยดีพวกชาวพระนครไม่ฟังกลับเอาปืนยิงพระมหาธรรมราชาต้องหนีกลับออกไปจนถึงเดือน 7ยังตีไม่ได้กรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีก็ยิ่งมีความวิตกด้วยใกล้ถึงฤดูน้ำเข้าแล้วจึงปรึกษากับพระมหาธรรมราชาคิดกลอุบายเอาพญาจักรีซึ่งได้ตัวไปจากกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับพระราเมศวรมาเกลี้ยกล่อม พญาจักรีรับอาสาจะเข้ามาเป็นไส้ศึกพระเจ้าหงสาวดีจึงแกล้งให้จำพญาจักรีแล้วเอาตัวไปคุมไว้ในค่ายทางด้านตะวันตกสั่งเป็นความลับแก่นายทัพที่ควบคุมให้แกล้งทำละเลยให้พญาจักรีหนีได้ เวลากลางคืนวันหนึ่งพญาจักรีหนีมาทั้งเครื่องพันธนาการเข้ามาหาเจ้าหน้าที่รักษาพระนครทางด้านวัดศพสวรรค์ครั้นรุ่งเช้านายทัพพม่าสั่งให้เอาผู้คุมมาตัดศีรษะเสียบไว้ที่ริมน้ำให้ไทยเห็นพี่ให้สงสัยว่าแกล้งปล่อยพญาจักรีเข้ามา ฝ่ายสมเด็จพระมหินไม่ทรงทราบว่าเป็นกลอุบายของพญาหงสาวดีสำคัญว่าพญาจักรีหนีเข้ามาได้ก็ทรงยินดี โดยพญาจักรีเคยเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งได้ต่อสู้กับพระเจ้าหงสาวดีอย่างเข้มแข็งเมื่อคราวก่อน จึงทรงตั้งพญาจักรีให้เป็นผู้บัญชาการรักษาพระนครแทนที่พญารามพญาจักรีก็ตั้งต้นคิดอุบายทำการทรยศต่างๆในพงศาวดารพม่าว่าพอพระเจ้าหงสาวดีได้กรุงศรีอยุธยาแล้ว ไม่ช้าน้ำก็หลากลงมาท่วมที่ตั้งกองทัพอยู่แต่ก่อนแทบทั่วทุกแห่งแล้วว่าถ้าหากพระเจ้าหงสาวดีตีไม่ได้กรุงศรีอยุธยาอย่างช้าอีกสัก1 เดือนก็จะต้องเลิกทัพกลับไป เรื่องราวเป็นเช่นนี้ว่าเพราะไทยทรยศกันเองหาไม่ก็เห็นจะไม่เสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้นส่วนพญาจักรีผู้ทรยศนั้นในหนังสือพงศาวดารว่าพระเจ้าหงสาวดีจะปูนบำเหน็จให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกแต่ชลอยไม่กล้าอยู่ดูหน้าไทยด้วยกันเอง พญาจักรีจึงสมัครไปรับราชการที่เมืองหงสาวดีและมีปรากฏในเรื่องคำให้การชาวกรุงเก่าว่าเมื่อเสร็จสงครามคราวนี้แล้วพระเจ้าหงสาวดีเอาพญาจักรีไปเลี้ยงไว้หน่อยหนึ่ง แล้วพานเอาผิดให้ประหารชีวิตเสียโดยเกลียดชังว่าเป็นคนคิดทรยศต่อบ้านเมืองของตัวเอง พระเจ้าหงสาวดีตีกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้นถือว่าได้ด้วยต้องรบพุ่งเสียลี้พลเป็นอันมากจึงให้ทำแก่กรุงศรีอยุธยาอย่างเฉลยเก็บริบทรัพย์สมบัติทั้งปวงบรรดาที่ต้องการและให้รวบรวมผู้คนพลเมืองทั้งหญิงชายกวาดเอาไปเป็นเฉลยเหลือไว้ให้ประจำเมืองแต่ 10,000 คนส่วนสมเด็จพระมหินกับพระญาติวงศ์และข้าราชการโดยมากก็ให้คุมเอาไปเมืองหงสาวดีด้วยแต่สมเด็จพระมหินไปประชวรสวรรคตเสียกลางทางหาไปถึงเมืองหงสาวดีไม่ พระเจ้าหงสาวดีพักอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาจนตลอดฤดูฝนให้อภิเษกมหาธรรมราชาขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อวันศุกร์เดือน 12 ขึ้น 6 ค่ำปีมะเสงปีพุทธศักราช 2112 แล้วให้กองทัพพม่าอยู่ช่วยรักษากรุงศรีอยุธยา 3,000 นาย พระเจ้าหงสาวดีมอบบ้านเมืองแก่สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชแล้วก็ยกทัพหลวงขึ้นไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุตทางเมืองพิษณุโลกเมืองไทยก็เป็นประเทศราชขึ้นแก่เมืองหงสาวดีแต่นั้นมาตลอดเวลา 15 ปี จึงได้กลับมาเป็นอิสระด้วยอานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าหงสาวดีขอช้างเผือกไปแล้วเว้นอยู่4 ปีก็เกิดศึกหงสาวดีมาตีเมืองไทยอีกอันเหตุที่เกิดจากสงครามคราวนี้ก็เนื่องมาแต่สงครามคราวก่อนตัวพระเจ้าหงสาวดีไม่ได้เมืองไทยเป็นเมืองขึ้นสมคิดจึงพยายามที่จะให้ไทยแตกกันเป็นสองพวก ให้จำต้องยอมอยู่ในอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายใช้ทางอุบายยกย่องพระมหาธรรมราชาให้มีอำนาจขึ้นทางหัวเมืองเหนือกรุงศรีอยุธยาจะบังคับบัญชาว่ากล่าวอย่างแต่ก่อนพระเจ้าหงสาวดีก็เข้ากีดการอุดหนุนพระมหาธรรมราชาจึงสนิทชิดชอบกับพระเจ้าหงสาวดียิ่งขึ้นและเหินห่างจากกรุงศรีอยุธยาไปทุกทีจนที่สุดไทยก็เกิดรบกันขึ้นเองจึงเลยพาศึกหงสาวดีเข้ามาตีบ้านเมืองสงครามครั้งนี้เริ่มแต่พระเจ้าหงสาวดีมีชัยชนะไปจากกรุงศรีอยุธยากลับไปถึงเมืองหงสาวดีไม่ช้าก็ได้ข่าวว่าพระเจ้าเชียงใหม่เมกุติคบคิดกับพญานครลำปางพญาเฉลียงพญานาถและพญาเชียงแสนจะตั้งแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นต่อเมืองหงสาวดีต่อไปพระเจ้าหงสาวดีจึงยกทัพหลวงเข้ามาตีเมืองเชียงใหม่เมื่อปลายปีชวดปีพุทธศักราช 2107 เกณฑ์พระมหาธรรมราชาให้ยกทัพขึ้นไปช่วยด้วยฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่เห็นว่าศึกเหลือกำลังก็ยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าหงสาวดีแต่เจ้าเมือง4 คนจับได้แต่พญาเชียงแสนคนเดียวอีก3 คนหนีไปพึ่งพระเจ้าชัยเชษฐาเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตอยู่ณเมืองเวียงจันทร์พระเจ้าชัยเชษฐาไม่ยอมส่งตัวให้พระเจ้าหงสาวดีขัดเคืองจึงคิดจะยกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุต พอได้ข่าวว่าพวกไทยใหญ่ที่จับเป็นเฉลยเอาไปไว้ที่เมืองหงสาวดีพากันเป็นขบฏขึ้นพระเจ้าหงสาวดีจึงให้พระมหาอุปราชายกกองทัพไปตีกรุงศรีสัตนาคณหุตส่วนพระเจ้าหงสาวดีเลิกทัพหลวงกลับไปเมืองหงสาวดีเอาตัวพระเจ้าเชียงใหม่เมกุติไปด้วยกองทัพพระมหาธรรมราชานั้นก็ให้เลิกกลับมาบ้านเมืองเหมือนกันพระมหาอุปราชายกกองทัพไปถึงกรุงศรีสัตนาคณหุตตีได้หัวเมืองรายทางเข้าไปโดยลำดับจนถึงเมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นราชธานีของพระเจ้าชัยเชษฐา พระเจ้าชัยเชษฐาต่อสู้เห็นเหลือกำลังก็ทิ้งเวียงจันทร์เสียพากองทัพซุ่มหลบอยู่ในป่า พระมหาอุปราชาได้เมืองเวียงจันทร์จับได้ญาติวงศ์และมเหสีสนมกำนันของพระเจ้าชัยเชษฐาส่งไปเมืองหงสาวดีเป็นอันมากแล้วให้กองทัพออกติดตามพระเจ้าชัยเชษฐาพระเจ้าชัยเชษฐาชำนาญพื้นที่กว่าพวกหงสาวดีถ้ากองทัพที่ไปติดตามมีกำลังมากก็หลบเลี่ยงเสียถ้าเห็นเป็นกองน้อยก็โจมตีเอาแตกพ่ายกลับมาแต่กองทัพหงสาวดีเที่ยวติดตามอยู่จนถึงฤดูฝนก็จับพระเจ้าชัยเชษฐาไม่ได้ พระมหาอุปราชาเห็นไพร่พลบอบช้ำมากนักจึงให้เรียกกองทัพกลับไปตั้งรวมกันอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์หมายพอสิ้นฤดูฝนจึงจะให้ออกตามจับพระเจ้าชัยเชษฐาต่อไป พอกองทัพหงสาวดีถอยไปรวมอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์พระเจ้าชัยเชษฐาได้ทีก็เที่ยวตีตัดลำเลียงเสบียงอาหารซึ่งจะไปส่งยังเมืองเวียงจันทร์ทุกๆทางจนกองทัพหงสาวดีอดอยากลี้พลพากันเจ็บไข้ล้มตายเป็นอันมาก พอสิ้นฤดูฝนพระมหาอุปราชาก็ต้องรีบเลิกทัพกลับไปกองทัพพระเจ้าชัยเชษฐาติดตามตีไปจนถึงปลายแดนกิตติศัพท์เลื่องลือว่าพระเจ้าชัยเชษฐามีชัยชนะพระเจ้าหงสาวดีในครั้งนั้นแต่เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาได้ราชธานีคืนได้แต่เมืองเปล่าเพราะพวกหงสาเก็บริบทรัพย์สมบัติทั้งจับพระมเหสีและสนมกำนัลไปเสียเกือบหมดพระเจ้าชัยเชษฐาจะหามเหสีใหม่จึงให้ราชทูตเชิญพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการมาถวายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทูลขอพระเทพกษัตรีราชธิดาไปเป็นอัครมเหสี ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินกำลังแค้นพระเจ้าหงสาวดีก็ยินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับพระเจ้าชัยเชษฐาแต่เผอิญเวลานั้นพระเทพกษัตรีราชธิดาประชวรอยู่จึงผัดกันต่อไปทำนองว่าเกรงว่าพระเจ้าชัยเชษฐาคงจะผันแปรไปเป็นสัมพันธมิตรเสียกับเมืองอื่นจึงพระราชทานพระแก้วฟ้าอันเป็นราชธิดาเกิดด้วยพระสนมไปแทนครั้นพระเจ้าชัยเชษฐาทราบว่าไม่ใช่ราชธิดาของสมเด็จพระสุริโยไทยก็เกิดไม่พอพระทัยให้พาพระแก้วฟ้ากลับส่งว่าจะขอพระราชทานเฉพาะพระเทพกษัตรีด้วยประสงค์จะใกล้วงสมเด็จพระสุริโยไทยซึ่งมีพระเกียรติยศเป็นอย่างยอดสตรีไปเป็นพระอัครมเหสีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็โปรดบัญชาตาม การที่กรุงศรีอยุธยากับกรุงสัตนาคณหุตให้ทูตไปมาว่ากันด้วยเรื่องของราชธิดาในครั้งนั้นพระมหาธรรมราชาทราบความเพราะทูตเดินทางด่านสมอสอไปห่างเมืองพิษณุโลกนักครั้นทราบว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะพระราชทานพระเทพกษัตรีไปยังกรุงศรีสัตนาคณหุตพระมหาธรรมราชาไม่เห็นชอบด้วย ด้วยพระเทพกษัตรีเป็นพระน้องนางของพระวิสุทธิกษัตรีร่วมพระมารดาเดียวกัน บางทีพระวิสุทธิกษัตรีเองจะเป็นผู้ที่ไม่เห็นชอบด้วยด้วยรู้อยู่ว่าพระเจ้าหงสาวดีคงจะยกกองทัพมาตีกรุงศรีสัตนาคณหุตอีกพระมเหสีสนมกำนันของพระเจ้าชัยเชษฐาเคยถูกกองทัพหงสาวดีจับไปได้คราวหนึ่งแล้วถ้ารบกันอีกเกรงว่าพระเทพกษัตรีจะไปเป็นอันตรายทำนองพระวิสุทธิกษัตรีจะทูลขอให้พระมหาธรรมราชาคิดอ่านคัดง้างอย่าให้ส่งพระเทพกษัตรีไปยังกรุงศรีสัตนาคณหุต แต่ในเวลานั้นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไม่ไว้วางพระทัยพระมหาธรรมราชาเสียแล้วจึงไม่ทรงหารือเรื่องที่จะประทานพระเทพกษัตรีแก่พระเจ้าชัยเชษฐาพระมหาธรรมราชาจะไปทูลห้ามปรามสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไม่ได้จึงให้คนเร็วรีบไปทูลความแก่หงสาวดี หงสาวดีก็ให้กองทัพมาซุ่มสกัดทางอยู่พอข้าหลวงกรุงศรีอยุธยาเชิญพระเทพกษัตรีไปกองทัพพม่าก็เข้าชิงนางพาไปเสียยังเมืองหงสาวดี ฝ่ายพระมหาธรรมราชาคงอุบายบอกมาทูลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่าพระเจ้าหงสาวดีให้มาชิงพระเทพกษัตรีโดยตามอำเภอใจพระมหาธรรมราชาได้รู้เห็นด้วยไม่ ข้างกรุงศรีอยุธยาก็รู้เท่าทันพระมหาธรรมราชาแต่ไม่อาจจะว่ากล่าวอย่างไร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเห็นจะรู้สึกอัปยศโอสูรในครั้งนี้มากจึงทรงมอบราชการบ้านเมืองแก่พระมหินการที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จออกผนวดในครั้งนั้นที่แท้เสมอเร่งให้เกิดเหตุร้ายแก่บ้านเมืองเพราะทำให้เกิดรวนเลในข้าราชการอันเห็นได้เช่นพากันออกผนวดตามเสด็จเสียเป็นอันมาก แต่ข้อสำคัญนั้นคือที่เป็นเหตุให้พระมหาธรรมราชาสิ้นความยำเกรงกรุงศรีอยุธยาเพราะพระมหินเป็นแต่น้องของพระมเหสีมิใช่เป็นพระราชบิดาเหมือนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นจึงปรากฏในหนังสือพงศาวดารว่าพอพระมหินขึ้นว่าราชการเมืองพระมหาธรรมราชาก็ตั้งเกียงแย่งจะต้องการอย่างไรก็อ้างพระเจ้าหงสาวดีบังคับบัญชาลงมายังกรุงศรีอยุธยา พระมหินก็จำต้องผ่อนผันทำตามด้วยเกรงอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีพระมหินได้ความคับแค้นพระหฤทัยหนักเข้าจึงคิดจะกำจัดพระมหาธรรมราชาเสีย ครั้งนั้นพระมหินได้พระยารามซึ่งเอาใจออกห่างจากพระมหาธรรมราชามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเป็นที่ปรึกษา จึงคิดเป็นกลอุบายบอกความลับไปยังพระเจ้าชัยเชษฐาให้ยกกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตลงมาตีเมืองพิษณุโลก พระมหินจะยกกองทัพกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปปันหนึ่งว่าจะไปช่วยเมืองพิษณุโลกเมื่อได้ทีแล้วให้ช่วยกันจับพระมหาธรรมราชาให้จงได้ ฝ่ายพระเจ้าชัยเชษฐาก็แค้นพระมหาธรรมราชาอยู่ด้วยเรื่องพระเทพกษัตรีจะลงมาตีเมืองพิษณุโลกอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิห้ามเสียจึงไม่ได้ยกลงมา ครั้นพระมหินชวนขึ้นไปก็สมคิดจึงตระเตรียมกองทัพพอถึงฤดูแล้งปลายปีขานปีพุทธศักราช 2109 พระเจ้าชัยเชษฐาก็ยกกองทัพมายังเมืองพิษณุโลกทำกิตติศัพท์ให้ปรากฏแพร่หลายว่า จะลงมาตีกรุงศรีอยุธยาเพราะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ทรงสัญญาว่าจะพระราชทานพระเทพกษัตรีแล้วแกล้งให้ได้อัปยศโอสูให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าที่มาตีเมืองพิษณุโลกก่อนเพราะเป็นเมืองด่านของกรุงศรีอยุธยาข้างฝ่ายเหนือ พระเจ้าชัยเชษฐายกลงมาครั้งนั้นหมายจะรีบเร่งระดมตีให้ได้เมืองพิษณุโลกก่อนกองทัพพระเจ้าหงสาตียกมาช่วย ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า กองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตยกมาเป็น5ทัพมาทางเมืองนครไทยครั้นมาถึงเมืองพิษณุโลกกองทัพพระเจ้าชัยเชษฐาตั้งที่ตำบลโพเรียงตรงประตูสวรรค์ออกไปทางด้านตะวันออกห่างเมืองประมาณ50เส้นทัพพญาแสนสุรินทร์ขว้างฟ้าตั้งที่บ้านเตาหายทางด้านเหนือทัพพญามือไฟตั้งที่ตำบลวัดเขาพรามทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือทัพพญานครตั้งที่ตำบลสระแก้วทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ทัพพญามือเหล็กตั้งที่ตำบลสแก ฝ่ายพระมหาธรรมราชาเมื่อได้ข่าวว่ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตยกมายังไม่สงสัยว่า ยกมาโดยกลอุบายของพระมหินจึงบอกข่าวศึกลงมายังกรุงศรีอยุธยาขอกองทัพขึ้นไปช่วยแล้วให้ขนเสบียงอาหารต้อนผู้คนเข้าในเมืองพิษณุโลกตระเตรียมป้องกันเมืองเป็นสามารถแล้วยังไม่วางพระทัยให้บอกไปขอกองทัพพระเจ้าหงสาวดีมาช่วยอีกทางหนึ่ง พระมหินได้รับใบบอกพระมหาธรรมราชาขอกองทัพขึ้นไปช่วยก็สมหมายจึงมีรับสั่งให้พญาศรีหราชเดโชชัยกับพระท้ายน้ำรีบคุมกำลังขึ้นไปก่อนหนึ่งกองเหมือนอย่างว่าจะขึ้นไปช่วยรักษาเมืองพิษณุโลกดำรัสสั่งเป็นความลับไปแก่พญาศรีหราชเดโชชัยว่า ถ้ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตกับกองทัพกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปถึงพร้อมกันเมื่อใดให้พญาศรีหราชเป็นไส้ศึกขึ้นในเมือง ครั้นพญาศรีหราชเดโชชัยล่วงหน้าไปแล้วพระมหินจึงทรงจัดกองทัพเรือ ฝ่ายพญาศรีหราชเดโชชัยขึ้นไปถึงเมืองพิษณุโลกกลับไปเข้าเป็นพวกพระมหาธรรมราชาทูลความลับทั้งปวงให้ทรงทราบพระมหาธรรมราชาจึงให้ห้ามกองทัพกรุงศรีมิให้เข้าไปในเมืองแล้วให้ทำแพไฟขึ้นเป็นอันมากจุดไฟปล่อยแพให้ลอยลงมาไม่กองทัพเรือกรุงศรีอยุธยาแตกล่นลงมาจนถึงทัพหลวงฝ่ายข้างกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตเมื่อรู้ว่ากองทัพกรุงศรีอยุธยายกขึ้นไปถึงก็เข้าระดมตีเมืองพิษณุโลกรบพุ่งกันเป็นสามารถแต่เวลานั้นกองทัพกรุงศรีอยุธยาถอยลงมาเสียแล้วกองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตก็ตีเอาเมืองไม่ได้ พอได้ข่าวว่ากองทัพพญาพุกามกับพญาเสือหารซึ่งพระเจ้าหงสาวดีให้เข้ามาช่วยพระมหาธรรมราชามาจวนจะถึงเมืองพิษณุโลกพระเจ้าชัยเชษฐาก็เลิกทัพกลับไปเมืองเวียงจันทร์ พระมหินทรงทราบว่ากองทัพกรุงศรีสัตนาคณหุตเลิกกลับไปแล้วก็เลิกทัพหลวงกลับลงมากรุงศรีอยุธยาพอเสร็จการศึกพระมหาธรรมราชาก็เสด็จไปเมืองหงสาวดีทูลร้องทุกข์ต่อพระเจ้าหงสาวดีในเรื่องที่พระมหินคบคิดกับพระเจ้าชัยเชษฐามาทำร้าย พระเจ้าหงสาวดีก็สมคเนจึงอภิเษกพระมหาธรรมราชาให้เป็นพระศรีสันเพชรฝ่ายพระมหินเมื่อถอยทัพกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วครั้นทราบว่าพระมหาธรรมราชาออกไปเมืองหงสาวดีก็เข้าพระทัยว่าคงไปฟ้องร้องยุยงพระเจ้าหงสาวดีให้มาทำร้ายกรุงศรีอยุธยาเกรงการจะหนักแน่นเหลือกำลังด้วยเห็นข้าราชการยังรวนเลไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงไปทูลวิงวอนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้ลาผนวดเชิญเสด็จขึ้นครองราชสมบัติว่าราชการบ้านเมืองตั้งแต่ก่อนแล้วสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินก็รีบเสด็จขึ้นไปยังเมืองพิษณุโลกด้วยกัน ในเวลาพระมหาธรรมราชายังอยู่ที่เมืองหงสาวดีรับพระวิสุทธิกษัตรีราชธิดาซึ่งเป็นพระอัครชายาพระมหาธรรมราชากับพระโอรสธิดามาจากเมืองพิษณุโลกหวังจะให้พระมหาธรรมราชาเป็นห่วงไม่กล้าขอกองทัพหงสาวดีมาตีกรุงและครั้งนั้นเมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จกลับมาถึงเมืองนครสวรรค์ให้พระมหินคุมกองทัพขึ้นไปยังเมืองกำแพงเพชรหวังจะทำลายเมืองเสียมิให้ข้าศึกอาศัยเป็นที่มั่นต่อไป ครั้นกองทัพยกขึ้นไปถึงขุนอินทรเสนากับขุนต่างใจซึ่งพระมหาธรรมราชาให้รักษาเมืองกำแพงเพชรทราบว่ากองทัพกรุงศรีอยุธยาจะขึ้นไปทำลายเมืองกำแพงเพชรโดยเกิดเป็นอริกับพระมหาธรรมราชาก็ไม่เข้าด้วย ช่วยกันรวบรวมกำลังยกออกปล้นค่ายพญาศรีกองทัพหน้าซึ่งเข้าไปตั้งอยู่ใกล้เมือง ครั้งนั้นกองทัพกรุงศรีอยุธยาซึ่งยกขึ้นไปคงประมาทโดยคาดว่าจะไม่มีผู้ใดต่อสู้ก็พ่ายแพ้พวกเมืองกำแพงเพชร พระมหินเห็นว่าจะทำการไม่สำเร็จก็เลิกทัพกลับลงมา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาก็ให้ลงมือจัดการตระเตรียมป้องกันพระนครโดยคาดว่า คงมีศึกหงสาวดีมาในไม่ช้า ฝ่ายพระมหาธรรมราชาอยู่ที่เมืองหงสาวดีครั้นได้ทราบว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินขึ้นไปรับพระวิสุทธิกษัตรีกับพระโอรสธิดาพาไปไว้เป็นตัวจำนำที่กรุงศรีอยุธยาก็ตกพระทัยรีบนำความไปทูลแก่พระเจ้าหงสาวดีพระเจ้าหงสาวดีจึงสั่งให้เตรียมกองทัพจะมาตีกรุงศรีอยุธยา ให้พระมหาธรรมราชากลับมาก่อนให้มาตระเตรียมกองทัพหัวเมืองเหนือไว้แล้วพระเจ้าหงสาก็ให้กะเกณฑ์เมืองประเทศราชและหัวเมืองขึ้นทั้งปวงเข้ากองทัพ พอปลายฤดูฝนพระเจ้าหงสาก็ยกกองทัพหลวงออกจากพระนครเมื่อวันอาทิตย์เดือน 11 แรม 6 ค่ำปีมะโรงปีพุทธศักราช 2111 กระบวนทัพพระเจ้าหงสาวดียกเข้ามาครั้งนี้จัดเป็นทัพกษัตริย์ 7 ทัพเป็นมหาอุปราชา 1 ทัพพระเจ้าแปร 1 ทัพพระเจ้าตองอู 1 ทัพพระเจ้าอังวะ 1 ทัพกองทัพเหล่านี้มีกองทัพไทยใหญ่สมทบทุกทัพและให้พระราชบุตรซึ่งครองเมืองสารวดีสมทบกับพวกเมืองเชียงใหม่เชียงตุงอีก1ทัพทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดี1ทัพกองทัพไทยของพระมหาธรรมราชาอีก1ทัพรวมเป็น7ทัพพงศาวดารพม่าว่ารวมทุกทัพเป็นจำนวนพล 500,000 นายยกเข้ามาทางด่านแม่ละเมาและมาประชุมทัพที่เมืองกำแพงเพชรเหมือนคราวก่อน ฝ่ายข้างกรุงศรีอยุธยาในคราวนี้ไม่มีท่าทางที่จะไปรบพุ่งที่อื่นได้เหมือนคราวก่อนเพราะหัวเมืองเหนือเป็นกบฏไปเข้าข้างข้าศึกเสียทั้งหมดแม้ผู้คนในมณฑลราชธานีก็ตื่นแตกหลบหนีเสียมากรวบรวมไพร่พลไม่ได้เต็มตามจำนวน เพราะเหตุเหล่านี้จึงได้แต่เอาพระนครเป็นที่มั่นคอยต่อสู้ข้าศึกอยู่แห่งเดียว กองทัพพระเจ้าหงสาวดีก็ยกลงมาได้โดยสะดวกมาถึงกรุงศรีอยุธยาแต่เดือนอ้ายให้ตั้งค่ายลายล้อมพระนครไว้ด้านเหนือพระเจ้าหงสาตั้งอยู่ณทุ่งลุมพี ข้างในกรุงศรีอยุธยาเอาปืนนาลายสังหารตั้งในช่องมุมศพสวรรค์ยิงไปถึงกองทัพพระเจ้าหงสาวดีถูกช้างม้าลี้พลล้มตายพระเจ้าหงสาวดีจึงให้ถอยทัพหลวงไปตั้งที่บ้านมหาพราหมณ์ให้พ้นทางปืนใหญ่และให้กองทัพพระเจ้าตองอูทัพพญาพสิมทัพพญาอภัยคามณีทัพมอญเมืองมอตมะตั้งรายกันไปข้างด้านเหนือด้านตะวันออกให้กองทัพพระมหาอุปราชากับกองทัพพระมหาธรรมราชาไปตั้งด้านตะวันตก ให้กองทัพเจ้าเมืองสารวดีกับกองทัพเมืองเชียงใหม่และพวกเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปตั้งด้านใต้ให้กองทัพพระเจ้าอังวะลงมาตั้งพิเคราะห์ตามแผนที่กองทัพข้าศึกตั้งล้อมกรุงศรีอยุธยาคราวนี้ไม่กล้าเข้ามาตั้งใกล้เหมือนคราวก่อนคงเป็นด้วยไทยมีปืนใหญ่ที่มีกำลังแรงมากขึ้นคอยยิงกลาดมิให้เข้ามาได้ ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาการรักษาพระนครต่อสู้ข้าศึกครั้งนี้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้พญารามเป็นผู้บัญชาการทั่วไปส่วนพนักงานรักษาหน้าที่นั้นข้างด้านตะวันออกเป็นด้านสำคัญเพราะคูเมืองยังแคบเป็นทางที่ข้าศึกจะเข้าได้ง่ายกว่าทางอื่นให้พญากลาโหมพญาพลเทพพระมหาเทพเป็นนายกองสามกองและให้ผู้ว่าราชการหัวเมืองมณฑลราชธานีซึ่งเกณฑ์เข้ามาช่วยต่อสู้ข้าศึกเข้าสมทบประจำรักษาแต่ประตูหอรัตนชัยลงไปจนเกาะแก้ว ด้านใต้อันเป็นบ้านจีนและแขกฝรั่งให้พญาคลังเป็นนายกองพลรักษาแต่เกาะแก้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ